ปล่อยโฮกลางไลฟ์ จ๊ะ นงผณี ถูกโยงลูกทุ่งสาวโลกสองใบ ถูกโยงลูกทุ่งสาวโลกสองใบ ปล่อยโฮกลางไลฟ์ จ๊ะ นงผณี ทนไม่ไหวโดนด่าหลังเลิกแฟนหนุ่ม อยู่ๆก็งานเข้าอย่างแรงสำหรับนักร้องสาวจ๊ะ นงผณี มหาดไทย หลังถูกโยงว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวโลกสองใบ ที่กำลังเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกตามสืบอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดสาวจ๊ะ ปล่อยโฮเปิดใจทั้งน้ำตาว่าข่าวลูกทุ่งโลกสองใบ มีคนทายเป็นจ๊ะ มันไม่ใช่ เราเป็นมนุษย์ เรามีความรู้สึกจ๊ะมีความเครียดหลายอย่างด้วย ทำงานเยอะ พ่อไม่สบาย ขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณคนที่เชื่อใจจ๊ะ ในคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่จ๊ะ เรื่องนี้มันไม่ใช่จ๊ะ มีคนมาด่าจ๊ะเต็มเลย มีคนทักมาถามว่าพี่หรือเปล่า มีโลกสองใบ เราก็ดูคอมเมนต์ จ๊ะก็เลยนอย แต่จ๊ะยืนยันไม่ใช่จ๊ะนะคะ มีคนบอกว่าตอนนี้ในติ๊กต็อกเขาเฉลยแล้วว่าเป็นใคร มีรูปออกมาแล้ว แต่กว่าจะเฉลยว่าไม่ใช่ มีคนด่าไปเต็มเลย คนที่โดนด่าคือจ๊ะไปแล้ว เป็นใครจ๊ะไม่รู้จริงๆ ทำแต่งาน ไม่รู้เรื่องใคร จ๊ะยังบ่นน้อยใจอีกว่า ถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นด้านลบ ขึ้นว่าลูกทุ่งสาว คนจะเดาว่าเป็นจ๊ะก่อนเลย ทั้งๆที่จ๊ะไม่ได้ทำอะไรเลย และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจ